ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกันในส่วนของงานต่อเติมที่ใช้ผนัง อี พี ดี Foam กันต่อนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของผนัง ที่ติดตั้งที่เห็นนี่คือแผ่น อี พี ดี นะครับ หลังคาก็เป็นแผ่น อี พี ดี นะครับ แล้วก็ด้านนอกนั้นนะครับ ก็ไม่ไม่สามารถฉาบได้ก็จะมีวิธีการในการติดเพื่อป้องกัน เพราะเนื่องจากระยะของ รั้วกับผนังนั้นใกล้กันนะครับ แต่ผนังส่วนนี้ก็จะเป็น อี พี ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการติดตั้งนะครับ แล้วที่เห็นข้างในนั้นก็คือผนัง อี พี ดี ที่มีการติดตั้งแล้วก็ฉาบปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือถ้าเราเห็นภาพรวมนะครับของส่วนนี้ก็คือการต่อเติมห้องครัวโดยใช้ อี พี ดี ติดตั้งด้านนอกนั้นไม่สามารถฉาบได้ ก็จะมีการปิดผิวป้องกันความเสียหายให้กับผิวโฟม แล้วก็ทนแดดทนฝนด้านในนั้นฉาบปูนนะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องนะครับ ลองดูนี่คือภาพรวมของส่วนนี้นะครับ ส่วนแผงนี้ก็จะเป็นแผงที่ติดตั้งแผ่น อี พี ดี หนา สี่ นิ้วนะครับ สูงขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่วนระหว่างรั้วนั้นก็จะติดเต็มไปด้วย อี พี ดี นะครับ แล้วก็ฉาบปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ข้างในนะครับที่ทีมงานเห็นนี้นะครับ ก็กำลัง ปูกระเบื้องอยู่นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป็น อี พี ดี นะครับ ผมจะลองหาจุดให้เห็นนะครับ นี่คือจุดนี้คือฝังปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟที่ฝังเห็นตาข่ายไหมครับ นี่คือส่วนของ ตาข่ายที่เราติดบนผนัง อี พี ดี หรือด้านบนนะครับด้านบนที่เห็นท่อนั้นนะครับ ก็จะเห็นแผ่น อี พี ดี เล็กน้อยนะครับ ติดตั้งอยู่ แล้วก็ติดตาข่ายไฟเบอร์ บวกกับการฉาบปูนนะครับ ส่วนขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการปูกระเบื้องห้องนี้ทั้งหมดนะครับ ปูกระเบื้องแล้วด้วยกาวซีเมนต์นะครับ กาวซีเมนต์ที่ใช้ก็เป็นกาวซีเมนต์ ที โอ เอ นะครับ ในการติดตั้งอ่านี่คือซากของเสาเข็มโฟมที่เราใช้อยู่ที่นี่ ส่วนระบบท่อนะครับ จะให้เห็นว่านี่คือท่อที่ใช้เป็นท่อ พี พี อาร์ ท่อ พี พี อาร์ นั้น เวลาต่อก็จะเป็นการต่อด้วยความร้อน เพราะไม่ต้องกลัวรั่ว ไม่ต้องกลัวซึมนะครับ ท่อนั้นจะมีความเหนียว ส่วนที่เชื่อมต่อกันนะครับ ก็จะมีข้อต่อเป็นตัวเชื่อมระหว่างท่อ พี วี ซี เดิมกับท่อ พี พี อาร์ นะครับ ก็ในส่วนที่อยู่ในผนังเดิมนั้น ก็ยังคงใช้เป็นท่อ พี วี ซี เดิมนะครับ แล้วก็ต่อออกมาก็จะเป็นท่อ พี พี อาร์ นะครับ ส่วนนี้ก็ปูกระเบื้องนะครับนี่ครับอ่ามือหนึ่งสาวสวยมือหนึ่งปูกระเบื้องอยู่นะครับ ก็ปูกระเบื้องเสร็จยาแนวเสร็จ ตอนนี้กำลังเก็บในส่วนของรายละเอียดนะครับในการทำงานนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของตัวอย่างนะครับที่ท่านสามารถติดตามได้นะครับว่าการทำงานด้วยผนัง อี พี ดี นั้นเร็วนะครับ ผนัง อี พี ดี โฟม นั้นมีความเหนียวนะครับ เหนียวแข็งแรง สามารถทำงานได้รวดเร็วทำได้ทั้งพื้นผนัง แล้วก็เป็นฉนวนกันความร้อนใต้หลังคานะครับ ใครที่สนใจผนัง อี พี ดี โฟม หรือทีมงานติดตั้งนั้นก็สามารถสอบถามมาที่ผมได้นะครับ ศูนย์เก เก้าหนึ่ง เจ็ดแปดเก้า สามห้าหกสาม นะครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดแปดเก้า สามห้าหกสาม นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นผลงานของทีมงานพี่ตั้มบ้านโฟมนะครับ เป็นทีมงานที่ทำนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับเขาที่ทำบ้านโฟม แต่ว่าก็สามารถที่เรียนรู้ในเวลาอันรวดเร็ว แล้วก็ทำต่อเนื่องได้ เพราะประสบการณ์ช่างนั้น เขาสามารถทำได้แน่นอนนะครับ ขอบคุณทีมงานพี่ตั้มบ้านโฟมนะครับสำหรับการต่อเติมครัวหลังนี้ด้วย อี พี ดี โฟม หนา สี่ นิ้วนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งให้เห็นในภาพรวมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แวะไปดูตัวอย่างได้ที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์ ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดแปดเก้า สามห้าหกสาม ศูนย์สอง ห้าสองหก สี่ศูนย์เจ็ดสาม ครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ